มันไม่ได้สูตรอ่ะปียัง
อ้าวครับผม
อ่า
สวัสดีครับผม
ชมหนู
ผมครับก็จะพา ทุกคนมาชมนิกรฟาร์มหนูทุ่งหินโคนนะครับผม เราก็มาดูกันว่า เขาเลี้ยงหนูยังไงเลี้ยง ทำหนูกันยังไงขายยังไงอะไรยังไงนู่นครับผมอยู่ตรงนู้นตรงนู้นเราก็อบหนูไปแล้วกำลังอบหนู หนูอบอะไรนะเมื่อกี้พี่
หนูอบสมุนไพร
หนูอบสมุนไพรมีอะไรบ้างครับมีกระเทียม
มี อ่า
มีพริกน้ำปลาซีอิ๊วพริกไทยกัญชาเอ้ย
อ่า เออ
<laughs>
กันชงกันชง
กัญชงกัญชงกัญชงครับ หวานหอมไหนพี่
นะ
โอ้โหแม่งเยอะว่ะ
หนู2 เดือน
ห
พี่พูดดีๆ
นู ขายได้ยังเนี่ย
ได้แล้ว
ฮะ
หนู2 เดือนกว่า
2 เดือนนี่ตัวนี้ประมาณกี่โลโอ้โหขนสวยอะ
ประมาณ5 ขีด
2 เดือนเนี่ยครับเราเลี้ยงถ้าเลี้ยงหนูออกมาจากตูนนี่คือถ้า2 เดือนนี่ประมาณเท่านี้นะครับเลี้ยงให้หัวอาหาร ครับผมแล้วก็นี่มะพร้าวผมเพิ่งกินไป ก็เอามาให้หนู คือจับมันจะน้อยอะ มันไม่เยอะแต่กลิ่นแรงว่ะกลิ่นเยี่ยวหนู
รสชาติจะดี
พวกนี้เลี้ยงตามธรรมชาติมี โอ้ยนี่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ ใช่ป่ะ
อ่า
ตัวนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้แล้วเนี่ยใช่ป่ะเนี่ย โอ้ยนี่ตัวเบ้อเร่อเลย ครับผมนี่โอ้ยนี่อย่างเยอะครับอย่างเยอะ20 ตัวได้ เนี่ยครับ โอ้โห ครับนี่ก็มีประมาณกี่ที่นี่มีจำนวนอยู่ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
80 บ่อ
80 บ่อครับก็หลายพันตัวอยู่ ถ้าใครติดสนใจติดต่อทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
หนูเนื้อมีหนูอบโอ่งมี
มีนะครับผมติดต่อได้ครับนิกรพี่นิกรฝากเบอร์ไว้ด้วยเบอร์อะไรเบอร์โทรศัพท์
เบอร์ 092 254 9189
ครับผมก็ตามนี้นะครับถ้าใคร สนใจ บอกว่าดูใน YouTube มา ก็จะลดให้อีกราคาหนึ่ง พร้อมส่งไหมพร้อมส่งไหม
ส่งทั่วประเทศทั่วไทย
พร้อมส่งทั่วประเทศนะครับหนูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะ
พันไม่พันก็ส่ง
ครับผม
หนูเนื้อก็ส่ง
หนูเนื้อก็ส่งนะครับต้องไปมีจำนวนนะมีน้ำหนักไม่ใช่โลซื้อโลหนึ่งส่งไหม <laughs> โลหนึ่งค่าส่งค่าขนส่งส่งเองจ่ายเองนะครับ
5 โลขึ้นไป
ครับผมนี่ลูกหนูได้เดือนกว่า
เดือนกว่า
ครับผม ก็ เรานี่ครับเราก็จะทำนี่อบโอ่ง
ไปส่องดูตรงนั้น
ครับผม แล้วเราก็มาดูหนูที่ลูกค้ากำลัง นี่ลูกค้าใกล้ๆครับ มาขอ สั่งให้อบ
สมุนไพร
เหลืองเหลือง
หอมสี
อยากให้โทรศัพท์มารับกินได้เลยครับผม มันจะหอมเตะจมูกเลือดกำเดาไหลนี่เหลืองเหลืองจนแดงโอ้โหเดี๋ยวจับมาเหล็กร้อนอีก
อย่าไปจับ
เมื่อกี้จับไปแล้วครับ โอ้ยลอยครับ แหมนี่ครับไหนไหนไหนโชว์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 ให้ดูครับอีกข้างอีกข้างนี่มาโชว์หนัง
เดี๋ยว เอาตัวนี้
นี่ครับโอ้โหเหลืองแห้ง ครับผมโอเคงั้นเราจบเพียงเท่านี้ก่อนติดตามชมคลิปหน้าว่านิกรฟาร์มหนูจะทำอะไรให้ท่านดู โอเคครับสวัสดีครับสวัสดี
ติดตามนะครับ
ครับผม